ไอ M340 800 ม้า 700 ม้าเนี่ยมันไม่พังจริงเหรอ
ไม่พังครับ
เอาเว้ย โคตรแรงเลย BM มา
ครับ
ก็สวัสดีครับกับวันนี้มากับ
สวัสดีครับ
RACETOOL Channel
channel อะไร
แล้วกัน <laughs> Channel ชื่อ EP แรกแล้วกัน
ไม่มี EP แรก
วันเนี้ย ตัวเด็ดตัวจี๊ดเนี่ยที่เขาฮิตๆกันเนี่ยไอ M340 800 ม้า 700 ม้าเนี่ยมันไม่พังจริงเหรอ
ไม่พังครับ เพราะว่าถ้าไปดูต่างประเทศ เช่นอเมริกาเยอรมันเขาทำ700 800 900 ม้าในเครื่องเดิมนะครับ ก็น่าจะ 800 นิดๆแหละ ที่ล้อ
อเมริกาฮะ
อเมริกาทำกันบ้ามากเลยนะครับ เพราะอากาศเขาเย็นกว่าเขาไปได้มากกว่า ซึ่งแน่นอนผมจะอิงจากมาตรฐานอเมริกาและเยอรมัน
ครับ
ผมต้องทำให้ได้เท่าเขาซึ่งคันนี้ผมก็อันนี้
ครับ เท่าไหร่ละ
808 ม้า เครื่อง 702 ม้าล้อ
ที่
quarter mile 10.22
อ๋อต้นไม้10.22 นี้น้องๆซุปเปอร์คาร์เลยปะซุปเปอร์คาร์นะพี่บาสว่าเลข10อ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่
ถ้าเลข9ก็รถ drag และอีกอันนึงตัว M340 เนี่ยเครื่องมันคือเครื่องอะไรนะครับพี่ต้น
เครื่อง 6 สูบเทอร์โบ
รหัสเครื่อง
รหัสเครื่อง B58TU
อ๋อก็ต้องเป็นที่เขาบอกกันว่ามันเป็น
คือ
2JZ
2JC ใช่
New 2JZ ใช่ไหม
2JC เทอร์โบ
ก็เป็น six cylinder single turbo ครับอย่างคันเนี้ย800ม้าที่พี่ต้นจูนอ่ะของแต่งมีอะไรบ้างครับ
หลักเลยก็แน่นอนต้องมีเทอร์โบ
นี่ใช่เทอร์โบอะไร
ใช้เทอร์โบ Pure Turbo Pure 800 จากอเมริกา
Pure Turbo มีเทอร์โบแล้วครับมีอะไร
ชุดคลัตช์แน่นอนความแรงต้องมากับชุดคลัตช์ไม่งั้นคลัตช์ลื่น
ครับ
ชุดคลัตช์ Pure Drivetrain stage 1 ซึ่งประกอบโดยเราเอง
โอเค ครับ
และระบบน้ำมันก็จะมีหัวฉีด S58
ครับ
ก็คือหัวฉีดจาก M3 รหัส G
ครับ
แล้วก็ปั๊ม High ของ
ครับ
Dodge
อ่า
DS25
ครับ
แล้วก็ปั๊ม Low คือเราต้องอัปเกรดระบบน้ำมันให้มันรับรอง boost
ครับอากาศมาแล้วน้ำมันต้องพอด้วยถูกป่ะครับ
พละกำลัง ใช่ต้องฉีดให้พอด้วย
แล้วนอกเหนือจากตอนนี้เทอร์โบพี่วัดเปลี่ยนแล้วระบบน้ำมันพี่วัดเปลี่ยนแล้วมันต้องมีอะไร
ที่สำคัญ บ้านเราร้อนใช่ไหม IAT จะสูง
ครับ ครับ
เราต้องทำให้มันเย็นเพราะว่าความร้อนอ่ะเหมือนของแข็ง
ครับ
ของแข็งเราจะไปยัดในท่อเล็กๆมันก็ไม่ได้
ยัดไม่เข้า
ใช่เราต้องทำให้มันเย็นโดยการยิงเม็ดอันนี้มียิงเม็ด
อ๋อก็หมายความว่าอันเนี้ยใส่ระบบเมทานอลเข้าไปด้วย
ใช่ใช่เม็ดทำให้อากาศเย็นฉะนั้นเมื่ออากาศเย็นอากาศจะเหมือนอ่อนแหละสามารถเอาเข้าไปห้องเครื่องได้
ครับผมมันก็สามารถจุดระเบิดได้แรงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวนะมีเทอร์โบและมีระบบน้ำมันและมีระบบเมทานอลและแล้วพวกอินเตอร์อะไรพวกนั้นนะครับ
ใช่ อินเตอร์ลืมอินเตอร์ก็จะมีหลายแบรนด์เนาะ
อืม
หลักๆก็จะมี CSF Wagner หรือจะอย่างคุ้มราคาก็เป็น
ครับ
Speed Tune ซึ่งคุณภาพคันนี้ใส่
อ่า
Speed Tune นะ
อ๋อคันนี้ speed tune
ใช่
โอ้โอ้โอ้
ซึ่งคุ้มราคามากๆอยู่ที่ 70,000 กว่าบาท
โอ้ อ่า
มันรู้สึกจะเป็นเวอร์2แล้ว
ครับครับอ่า
ใหญ่ขึ้นด้วย รองรับชุดเม็ดคีเสียบได้เลย
ครับก็ลองกันแล้วได้ 800ม้าจริงๆที่เครื่อง 700ที่ล้อแล้ว
ใช่ ใช่ ซึ่งคันนี้ก็ลองไปซัดทุกเสาเลย <laughs>
โอ้ยเอาเว้ยโอ้ยเอาเว้ย โคตรแรงเลย BM มา
โอเค
ก็ไม่แพ้ใคร
ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ถามเครื่องยนต์มาหมดแล้ว แล้วพวกอะไรอะ downpipe อะ exhaust มันมีอะไรบ้างคันนี้
อ๋อ downpipe จริงๆถ้าความแรงมากขึ้นเราก็ควรมีจมูกหายใจที่ใหญ่ขึ้นหลักๆคือ
ครับ
downpipe
ครับผม
แล้วก็ท่อ
ครับผม
ต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
ก็ downpipe ก็ 4.5 ถึง 5 นิ้วแล้วก็ท่อก็ใหญ่
ครับ
ไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นหมายความว่าหลังจากจุดระเบิดแล้วคือเราต้องคายไอเสียให้เร็วที่สุดเพื่อ
ๆใช่
INT จะได้เข้ามาเยอะที่สุด
เกิด back pressure ให้น้อยที่สุด
โอเค
ไม่งั้นเวลาจูนจะเห็นกราฟแบบ แปลกๆนิดนึง
ถ้าใครสังเกตกราฟจูนแล้วแบบเฮ้ยมันดูแปลกๆฮาร์ดแวร์อาจจะไม่ได้เหมาะสมใช่ไหมครับแต่ทุกครั้งที่จูนอย่างเงี้ยอย่างพี่ต้นจูนคันนี้ยากไหม
ใช่ คันแรกยากเสมอ เครียดด้วยแต่ผมเชื่อว่าผมทำได้
<laughs> อ่าอ่า อ่า
ซึ่ง dyno ครั้งแรกก็มา up เรื่องความร้อนให้มันดีขึ้นเปลี่ยน
ครับครับ
charge pipe
อืมอืมอืม
dyno วันที่2ก็ run แรกได้702ม้าเลย
โอ้
808ม้าเครื่อง
ก็อย่างอะไรก็แล้วแต่นะก่อนไปจูนทุกอย่างมันต้อง perfect แหละอย่างพี่บาสว่าเพราะว่าอย่างรถจะไปจูนอย่างเงี้ยในส่วนตัวพี่บาสก็จะดูตัวฮาร์ดแวร์อะไรให้ด้วยแล้วก็หลังจากจูนและตอนเนี้ยเราจูนกัน800ม้าเรื่องงบประมาณล่ะอย่างเช่นตอนเนี้ยน้องๆเพิ่งได้
ใช่ ใช่
M340 มาหรือกำลัง looking for ว่าเฮ้ยฉันอยากได้ M340 ที่เขาบอกว่ามันคือ mini supercar killer อย่างเงี้ยงบประมาณเท่าไหร่
มันก็อยู่ที่อยากได้แรงม้าเท่าไหร่อย่างที่เราทำคือ
อ่ะ
stage 2และค่าซ่อมจูนก็ที่530ขึ้น
ก็อย่างตะกี้ที่พี่ต้นพูดมาก็คือในการจูนน่ะมันมี OTS ก็เหมือนเป็นไฟล์ complete
ตัวได้เลย
ก็หมายความว่ายังไงก็แรงอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าง custom จูนเนี่ยก็คือเราจะจูนเป็นคันต่อคันถูกไหมพี่บาสเข้าใจถูกต้องใช่ป่ะครับ
ก็จะดู trim น้ำมัน
อ่า
boost ว่า boost เกินเปล่าลิ้นเปิดร้อยเปล่า
ครับ อืม
ซึ่งถ้าคุณไปโยน OTS อะเราไม่รู้ใส่ฮาร์ดแวร์
ครับ
ไม่ดีมันก็ลิ้นมันก็พับ
อ่า
วิ่งก็ไม่ได้ดีอะไร
ก็หมายความว่าเครื่องมัน save ตัวเองด้วยในระดับหนึ่ง
ใช่
อย่างงบประมาณคันเนี้ย800ม้าสมมติว่ามีน้องๆบอกว่าต้นครับผมอยากได้800ม้าที่ล้อเท่าไหร่ครับคันนี้
เชื่อไหมว่าไม่เกินล้าน
ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้านระยะเวลาการทำประกอบจริงๆประกอบก็อาทิตย์เดียวก็เสร็จแล้วมั้งเนาะอาทิตย์กว่าๆด้วย
ที่ให้2 อาทิตย์อะ recheck
2 อาทิตย์จูนก็ถ้ามัน
ครับผม
complete จริงๆจูนวันเดียวเสร็จ
โอเค
ใช่วิ่ง10 run ก็ได้แล้วครับ
แรง แรงไม่พังด้วย
ฟัง
ถูกด้วย
ใช่
นั่นหมายความว่าตอนนี้ในตลาดมือสอง2 ล้านโยนเงินอีกไม่ถึงล้าน800ม้ากินซุปเปอร์คาร์กันสบาย
ขับสนุกแน่นอน
โอเคงั้นอย่างเงี้ยไม่ถึงล้านเงี้ยของแต่งมียี่ห้อไหนมั่ง
เริ่มที่กรองเลยกรองหัวกรองโพแลมชุดชาร์จไปก็ดู 88อินเตอร์สปีดจูนโอทู
อ่ะ ครับ อ่าอ่า
หม้อน้ำ CSF อันนี้ขาดไม่ได้แล้วก็ชุด
ครับ อืม
med kit
ครับ
ของเราจะมียิงที่ charge pipe port ด้วยคอยจูนระเบิดอันนี้ใช้คอยซิ่ง
ครับ อ่า อ่าครับผม
หัวเทียนซิ่ง
ครับผม
ใช่ระบบน้ำมันมี
พอ
S58 injector ของหัวฉีดของ
อืม
M
ครับผม
ใส่ปั๊ม High Dodge DS25 ปั๊ม
ครับ
Low ซิ่ง
อืมครับซึ่ง
ส่วนท่อก็สำคัญ
อืมอืมอืม
ท่ออย่างที่บอกเราใช้ท่อไทยก็ได้นะอันนี้ใช้ท่อไทยนะ
อันนี้ท่อไทย
ท่อไทย
อันนี้ท่อไทย
ไม่ต้องใช้นอกเปลืองตัง
นั่นหมายความว่าจริงๆมันก็ save cost ได้อีกแล้วท่อไทยจริงๆมันก็ได้
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
performance ของมันนะ
ใช่
ถ้าเทียบกับราคาพี่วัดว่า
ใช่ รถผมก็ใช้ท่อไทย
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า เอ้ย ถ้าเป็นแบบว่าฉันชอบแบรนด์เนี้ย อย่างเช่นอยากได้ Akrapovic เพราะชอบความ Akrapovic ก็ Akrapovic ก็ได้
แล้วแต่
แต่ว่าถ้าแบบว่า
save cost
save cost เอา efficiency เรื่อง cost value ท่อไทยก็ไม่แย่ใช่ไหม
เนี่ย ไม่เกินแสนนะ
โว้โว้โว้ก็ถือว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผล
ใช่ ได้ทั้งเส้นเลย
โอเค ครับผม ถ้าอย่างเงี้ยที่เขาจูนกันนะ800 ม้าถามตรงๆเลยใช้งานทั่วไปได้ปะ
นี่ขับทุกวัน
เป็น daily use เลย
Daily use ขับไปห้างนู่นนี่ขับไปไหนก็ได้ครับ
โอ้ โอ้
ใช่เพราะเจ้าของคอนเซ็ปต์คือ
ก็ถือว่ามัน
daily use และมีไปซิ่งบ้าง
ก็คือ 800 ม้าใช้งานได้ไม่แพงไม่พัง
ไม่พัง
โอเค
daily ได้
โอเค
ใช่
ก็เป็นอีกอันที่น่าสนใจ สอบถามเพิ่มเติมที่เขาถามกันว่า เฮ้ย เราจูนฝรั่งจูนพี่ต้นฝรั่งจูน
อ๋อ
คนไทยจูน แม่งอันไหนดีกว่ากันวะ ในมุมมองพี่ต้น พี่ต้นคิดว่าไง
หนึ่งเลยแล้วแต่ความพอใจ
ครับ
ถ้าแยกจากหมวดหนึ่งก็คือฝรั่งจะตอบช้าเมลหนึ่งตอบวันหนึ่ง
time zone มันไม่เหมือนกัน
ทำงาน5วันเสาร์อาทิตย์ไม่ตอบด้วยใช่แล้วกว่าจะจูนเสร็จผมเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็กว่าจูนเสร็จก็เดือนหนึ่งรอกันแห้งเลย
โอเค อ่า
ผมก็เลยมาแก้ไขดีกว่า
ครับ
ได้ความรู้ศึกษาเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งผมแน่นอนผมก็ไม่แพ้ฝรั่ง
ครับครับ
ครับเพราะตอนนี้ผมก็มีจูนให้เซียอเมริกาเยอรมันก็มี
ก็หมายความว่าออนไลน์จูนกันได้ด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่ ยุคนี้มันออนไลน์จูนกันได้หมด
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะ BM อย่างที่พี่บาสเข้าใจคือว่าเอ้ย
ใช่
tuner ไม่ต้องไปอยู่กับรถก็ได้อยู่
ใช่
ส่ง Data log มาเป็น real time เราทำไฟล์โยนกลับไปให้
ใช่
อ่า
ล่าสุด 30e จากอเมริกาให้ผมจูน
X Drive ป่ะคันนั้น
X ได้ คัน
เท่าไหร่
X ได้ก็วิ่ง quarter mile 1.7
เดี๋ยวซีรีส์3นะ
ซีรีส์3
<laughs> ถ้าบ้านเรามี X Drive ก็น่าจะวิ่งกันเกลื่อนถนนใช่ไหม
ใช่แต่บ้านเรามัน rear wheel drive
อ่า
มันไม่ได้อาจทำไม่ได้แรงขนาดนั้น
ครับก็อย่างปกติอะพี่ต้นจูน M340 ที่เป็นพวก 58 อย่าง B48 พี่ต้นก็จูนใช่ไหม
ทำได้หมดเลย N55 S55 B48 B58 S58
โอเค ก็หมายความว่าตระกูล BM ทักมาได้เลยอยากแรงไม่พังด้วย
ทำได้เลย
แล้วก็
ครับ
เราสามารถแนะนำได้ด้วยไหมว่าแบบเอ้ยพี่ครับพอดีผมอยากได้ของแต่งแบบ stage 2อ่ะที่มัน save cost แต่อยากได้แรงม้าประมาณเนี้ย
ได้ครับเรามีทุกราคาแต่ต้องจำไว้ว่าของดีไม่มีถูก
อืม อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เรื่อง
อันนี้เรื่องจริง คือ
ถ้าอยู่ใช้ของจีนโอเคผมก็ทำให้ได้ถ้ามีอะไรมาก็ต้อง
อืม ก็อย่างว่าแหละเพราะว่ามันมีเหตุผลของมันแหละเรื่องส่วนตัวพี่บาสมองอย่างนี้ของถูกกับของแพงอ่ะมันไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หน้าตา
รับสภาพ ใช่
มันจะมีเรื่อง quality เรื่อง drivability ของ part
ใช่
บางทีซื้อของถูกอาจจะแพงก็ได้นะเพราะต้องเปลี่ยนสองรอบเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม
อ่า
ก็เลยแนะส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าใช้ของดีไปเลย
อ่า
อย่าไปใช้1 2 3มันเปลืองตังค์
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าส่วนตัวเราให้คำแนะนำได้แต่ finally แล้วโอเคลูกค้า budget เท่านี้เราก็สามารถ provide ให้ได้
ใช่
ครับผมแล้วก็อีกอันนึงพี่บาสถามหน่อยอย่าง M340 เนี่ยน่าเล่นไหมในมุมมองพี่ต้น
ตอนนี้ราคาดีมากเลยนะสองต้นได้มั้งถ้า TLCI นะ
อันนี้มือสองเนาะ
ถ้าหาได้นะ
TLCI นี่ต้องส่งกล่องไหมครับ
ไม่ต้อง
โอ้ถูกไปด้วย
ถูกอีกส่งกล่องตอนนี้มัน45,000
อื
ก็สามารถเอา 45,000 มาแต่งรถได้ต่อ
ก็คือไม่ต้องไปเสียค่าส่งแล้ว
ใช่ครับ
และอย่างถ้าพี่ต้นจูนหนึ่งคันอะไรเงี้ย custom จูนเนี่ยงบประมาณเท่าไหร่ครับเอาแบบเครื่องสมมติว่าลูกค้าน้องๆอย่างเงี้ยเขาใส่ของแต่งมาแล้วครับพี่ต้นผมอยากจูนกับพี่ต้นครับ
ถ้าปลดกล่องมาแล้ว 30,000 รวม
ก็อยู่แค่เนี้ยเอาโห
dyno ให้ด้วย
แต่ถ้ายังไม่ได้ปลดกล่องอันนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ นี่ก็แสนมีทอนดีกว่า
โอเคก็แสนได้เงินทอนไป
เดี๋ยวถ้าจะแต่งเดี๋ยวเรามาคุยกันก็ได้ครับ
โอเคก็ ทุกอย่างสามารถสอบถามได้นะครับเรื่องรายละเอียดเรื่องราคาตรงนี้เรา provide ให้ลูกค้าตลอดอยู่แล้วแล้วก็อีกอันนึงมีคนถามมาถามทั้งพี่บาสพี่ต้นนะ RACETOOL เราทำอะไรมั่ง
จริงๆเราทำ86
<laughs>
เราเปิดอู่มาทำ86
โอเคใช่
แต่ดัน up skill ไปเรื่อยๆ มี GR Yaris stage 3ไปแล้ว
โอเค
350 ม้าล้อ 400 เครื่อง
คันนั้นมีอะไรมั่งคันนั้นมี cam
มี cam Kelford cam สปริงวาล
มีสปริงวาล์ว ครับ
ลูกก้านเดิม เทอร์โบอาร์เทค
ใช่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 
ใช่
จริงๆคันนั้นไปต่อได้อีกนะแต่หัวฉีดเรายังไม่พอใช่ก็เดี๋ยว
แต่ หัวฉีดหมดแล้ว ใช่
EP นึงเดี๋ยวคันนั้นอาจจะต้องมาแบบว่าเอามาโชว์หน่อย
ใช่ เดี๋ยวมารีวิว
เอามาโชว์หน่อยว่าเอ้ยคันนั้นมันมีอะไรมั่งแล้วก็มีอะไรกันครับมี86ป่ะ86นี้ก็เยอะเลย
86เราก็ทำทุก step ไม่ว่าจะเป็น NA วางโบเราก็ทำมาเยอะไม่ได้ยากอะไรครับ
ทำไปแล้วทำ ก็ใช้งานทั่วไปตอนนี้ลูกค้าก็ happy
ยกเครื่องก็ยกเป็น10 คันแล้ว เพราะเราเป้าหมายคือทำ86แต่ทุกวันนี้อะไรก็ไม่รู้
<laughs> อะไรก็ไม่รู้คือมัน based on จากที่เราชอบแหละพี่บาสมองว่าเนาะอย่างเช่นความน่าสนใจอย่างเช่นพวก
ใช่ครับ
BM อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยแม่งมันคือรถที่มีความ luxu แต่มีความสปอร์ตแล้วมันสามารถจูน up ได้เยอะมากแล้วก็อีกอย่างเรื่อง
ใช่
service ส่วนตัวพี่บาสมองนะมันไม่แพงพวกอะไหล่อะไรเงี้ยพี่บาสมองว่ามันไม่ได้แพงปะพี่ต้นส่วนตัวก็เทียบกับรถยุโรปก็ถือว่ารับได้
ใช่ ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ 6,000
6-7 พันครับแล้วแต่ที่เลือกใช้ครับผม
ใช่ มีอะไรผ้าเบรก ก็ราคาทั่วไป
เบ รก อย่าง RACETOOL เราทำหลักๆก็ GR 86 GR Yaris GR Corolla BMW ก็ตั้งแต่
ใช่
M340 M
M
G20 ใช่ไหมครับ
รหัส F รหัส G
รหัส F รหัส G เข้ามาทำกับเราได้หมดเลย
ใช่ทำเป็นหมด
แล้วก็อย่างของแต่งเรามีอะไรมั่ง
ทั้งโลกดีกว่า
<laughs> มีทั้งโลก
เพราะเป็นตัวแทนหลายแบรนด์มากมากจริงๆได้อะไรบอก
และ ครับ ก็ส่วนตัวเรื่องของแต่งอะครับเราเป็น authorized ตัวแทนนำเข้าของที่เห็นกันในเพจอย่างเงี้ยก็เกือบทุกๆยี่ห้อแล้ว
นี่งืดงืดงืด
ก็เดี๋ยวจะเด้งขึ้นมา pop up ให้แล้วกันเนาะสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับในตัวราคาก็ปกติเราจะส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าก่อนเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็น
ใช่
EP แรกที่เราคุยกันว่าเฮ้ย M340i 800 ม้าไม่พังจริงเหรอมันไม่พังจริงๆแล้วเดี๋ยวคันเนี้ยจะไปต่อด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคันเนี้ยมันจะไปถึงเท่าไหร่แต่ทั้งหมดทั้งมวลรับรองการันตีทำรถกับเราไม่พังแน่นอนยังไงก็ขอฝากร้าน RACETOOL ด้วยครับทั้งสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทั้ง LINE แอด LINE Official IG หรือว่าทาง Facebook
ใช่
ครับผมเราก็จะขึ้นไว้ให้ด้านล่างหลังจากนี้เราจะมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นออกมานำเสนอให้ทางที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบรถชอบแต่งรถ อยากขับรถใน track อะไรนี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้
ใช่ ยิ่ง track เราก็มีอีเวนต์ของเราอยู่นะ
มีครับเรื่อง track ก็อย่างที่เห็นเราอาจจะยังไม่ได้นำเสนอ เพราะว่าเราก็มีบริการที่ไปวิ่งกัน track day
ใช่
ครับผมต้นปีปลายปีเราก็มีบริการลูกค้าถึงที่สนามด้วยซ้ำนะครับ ยังไงก็มาสนุกกันมาจอยกันมาเป็น community กัน ตรงนี้เรา happy มากๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องฝากร้านฝากไว้ในอ้อมอกใจของทุกคนด้วยครับ พี่บาสกับพี่ต้นวันนี้ขอลาไปก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกี่ยวอะไรเลย
เอาเป็นไงบ้างพี่น็อตวันนี้ทำงาน
ใช่ครับ
รถบ้านสามารถเข้ามาทำที่อู่เราได้ไหม
รถบ้านทำได้ครับ
ได้
Honda City Honda Jazz Toyota Vios เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกล้อยางที่ร้านเรารับทำนะครับ
จริงๆเราเปิดอู่แรกๆเราทำแต่รถแบบนั้นนะ
ใช่ จริงๆ target ของเราเราจะทำรถบ้านนะ
<laughs> ใช่รถบ้าน
แต่ทุกวันนี้รถบ้านไม่กล้าเข้ารถบ้านเราทำนะครับ แล้วก็ราคาก็
ถูกด้วย
เป็นราคาทั่วไปถูกด้วยซ้ำจริงๆ ยังไงก็เข้ามาสอบถามใบเสนอให้สอบถามราคา เดี๋ยวทางแอดมินเราก็จะส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็สามารถ เข้ามาใช้บริการที่ร้านของเราได้ครับ
รถบ้านนี่ปกติเข้ามาทำอะไรได้บ้างตั้งศูนย์เปลี่ยนโช้คอะไรอย่างนี้ทำได้หมดเลยไหม
ทำได้หมดเลยครับ ก็หลักๆก็ service อย่างเช่นพวกน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเบรกผ้าเบรก จานเบรก ล้อยางโช้ค ตรงนี้เรามี provide สำหรับรถบ้านด้วย
จริงๆ setup โช้คนี่เรามี Corner Weight Balance ด้วยใช่ไหม
มี
เดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้
แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันว่าไอ้ corner weight ที่มันทำไปเนี่ยมันเสียตังค์แล้วรถมันขับดีจริงๆหรอ
ใช่
เดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนั้นต่อไว้เราจะนำเสนอใน EP ถัดไปนะครับ
ชัดครับ